ครับสวัสดีครับ นี่ Che Chef พามาดูงานขุดดินครับ ของ ทีมงานไทยเจริญครับ กับรถดำสวยๆครับ สีเขียวแมงทับเลยครับ ครับชุดแต่งก็ ล้อ กระทะเหล็กครับ สวยครับตัดกับ สีเขียวครับ งานรอบ หน้าดินครับ ช่วงนี้ก็จะเจอกับงานขุดลอกหน้าดินเยอะครับ เดี๋ยวไปดู ชุดแต่งก่อนครับ นี่ครับ กระจกครับ ตัดเลสครับ กับสีเขียวครับ เข้ากันดีครับล้อแล้วก็บันไดขึ้นครับ ก็ยังเป็นเลสครับ สวยครับคันนี้เขียวแมงทับครับ กับงานขุดของโกเวโกยุตนิครับ สวยจริงครับคันนี้ ได้สะอาดครับเขาเรียกว่าแต่งในเมืองครับ รอครับรอครับสีประภา ยังสวยครับ ครับดูงาน ลอก นาครับของค่าย ทีมงาน เสียต้นไทยเจริญครับ เป็นอีกทีมงานของ ดินแดนประจอมครับ จัดว่าเด็ดครับทีมนี้ มาอีกคันแล้วครับได้รับชมอีกคันพอดีเลยครับ เพราะว่าจะวิ่งห่างนะครับ คัน สีน้ำเงินสวยๆ อีกเครื่องเท่าไหร่เนาะ <laughs> เรื่องเครื่องผมไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ครับหาแต่รถ ใหม่ๆมาให้รับชมครับ ไง คนรู้เรื่องเครื่องฝาก บอก หน่อยครับ ขอบคุณครับ นี่ครับมาแล้วครับอีกคันหนึ่งครับ ทีมนี้จะเน้น เลดครับ ขอบคุณครับ แจมลั่นทุ่ง สายยนต์บินซิ่งดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับ ไปครับนี่ครับดูช่วงขึ้นเนินครับดูคันนี้ครับคันเขียวครับ How are you? I'm fine.
นี่ครับ คันนี้ก็อีกคันครับนี่ที่แต่งชุดตัดเลสครับ แต่เรื่องเครื่อง ผมไม่ทราบนะครับ <laughs> ขนาดยี่ห้อผมยังไม่ทราบนะครับฝากช่องด้วยครับทีมงานสายยนต์ ดินซิ่งครับ ครับไงก็เข้าไปชมด้วยนะครับของ ทีมงานสายยนต์ครับ โอ้คันนี้ รถถ้าแต่งตัดเลนแล้วสวยจริงๆครับ ตัวนี้ ฮีโน่500ครับ ที่รู้ก็อ่านตามชื่อนี่แหละครับนี่ครับเขาบอกว่าฮีโน่500ครับ <laughs> ให้เรียกเป็นรุ่นผม ไม่ทราบแล้วครับ ทีมนี้ผมเพิ่งถ่ายครั้งที่2ครับศรีประภา ผม รู้แต่ทีมงานไทยเจริญครับ อาจจะมีแต่คนรอๆครับ เพราะว่าผมยังไม่ สนิทกับทีมงานนี้เท่าไหร่ครับเลยไม่กล้าเข้าไป เพิ่งลองหัด ไลฟ์ด้วยครับ แต่ทีมงานนี้ผมบอกว่ารถสวยจริงครับ สวยสะอาดด้วยครับเรียกสวยสะอาดสวยในเมือง นึงครับ มาอีกคันแล้วครับ อันนี้เขียว เขียวแก่ครับ แต่ก็สวยครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ก็ฮีโน่500ครับตามป้ายครับฮีโน่500แหมคันนี้ขาดถ้าได้ไปใส่ล้อกระทะเหล็กหน่อยก็แหลมเลยครับ กระทะเลด อันนี้ยังไม่เลดครับ ต้องเลดแบบนี้ครับ ถ้าเลดแบบคันนี้สวยเลยครับเดี๋ยวอีกนิดนึงไปทีละนิดครับมา ทีมงานนี้ยังไม่เน้นใส่หมวกครับ รู้จักดินปะครับ <laughs> นี่ครับดูการขุดก่อนครับ ดินด่วนอ๋อรู้จักครับ น้ำซิ่งครับรู้จักครับ ทีมโทรหนึ่งครับ อันนั้นทีมงานติดเลยครับ สุดยอดแล้วครับ <laughs> น้ำซิ่งดินด่วนก็อยู่บ้าน โอ้โซนจังหวัดใกล้ๆกันครับแต่มาพักอยู่ ที่อำเภอผมนี่แหละครับ น้ำซิ่งดินด่วนครับ กับ ดำสวยจรัสครับทีมงานเดียวกันครับทีมงานนั้นเยอะครับ <laughs> มี YouTube เยอะลองเข้าไปดูครับบ้านกรวดครับผมก็ คนบ้านกรวดเหมือนกันครับ นี่ครับ ยอมรับคันนี้สวยจริงๆครับ ทีมนี้ครับใช้คันนี้ ซับซิริ นี่เน้นกระจกเลดครับ ไฟข้างบนเขียว นี่บันไดครับ นี่ครับอย่างที่ขาดก็ล้อกระทะเลดเลยครับ อ๋ออุบลครับผมเดี๋ยว น่าจะได้ไปเที่ยวอุบล อยู่ครับไงถ้าได้ไปเดี๋ยวจะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอุบล ว่าจะไป เที่ยวน้ำตกอะไรที่มีแสงจันทร์สอดส่องลงมานะครับ ดูในเน็ตนะ เขาเรียกน้ำตกอะไรเนาะ นี่ครับคันนี้เสร็จผมก็ขอ จบการถ่ายทอดสดก่อนนะครับ ว่าจะไปหาคันใหม่ๆ ให้พี่น้องรับชมก่อนครับ ครับไงฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ฝากรับชมผลงาน อัน ยังไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ ไงฝากรับชมหน่อยครับ ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ รอดูคันนี้ขึ้นก่อนครับโอ้ twenty มาแล้ว <laughs> twenty ตอนนี้ผมไปได้เน็ตใหม่แล้ว ตอนนี้ผมก็จะ พยายามไลฟ์ <laughs> พยายามไลฟ์ไปเรื่อยๆ พยายามหันไลฟ์ครับ เดี๋ยวดูคันนี้ขึ้นก็ bye bye ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สายยนต์ดินด่วนดินซิ่ง <laughs> เดี๋ยวผมจะเข้าไปชมนะครับ